สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับนีนี่อีกเช่นเคยนะคะ ทางช่อง B-MED Channel นะคะ วันนี้นะคะ สาระน่ารู้ของเรานะคะ จะเกี่ยวกับอาหารมื้อเช้านะคะ อดข้าวมื้อเช้าเท่ากับอ้วนนะคะ เรามาฟังกันเลยดีกว่านะคะ ว่าทำไมถึงอดข้าวเช้าเนี่ยถึงจะต้องอ้วนนะคะหนึ่งเลยนะคะ การอดข้าวเนี่ยมันจะทำให้เราหิวนะคะ พอเราหิวแล้วเนี่ยร่างกายของเรานะคะ จะสั่งให้กินมื้อต่อไปเนี่ยเยอะขึ้นโดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่รู้ตัว แล้วก็ข้อ2นะคะ เมื่อเรากินมื้อถัดไปเนี่ยร่างกายก็จะเอาที่เรากินเข้าไปนะคะ มาสะสมเป็นไขมันเพิ่มเติมโดยอัตโนมัตินะคะ กลไกง่ายๆแบบอัตโนมัติ แค่นี้ก็ทำให้เราเนี่ยอ้วนขึ้นได้อย่างโดยไม่รู้ตัวได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้นะคะก็อย่าลืมกินข้าวเช้ากันนะคะ ถ้าเป็นข้าวเช้าเนี่ยก็ยกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นโจ๊กใส่ขิงนะคะข้าวต้มแซนด์วิชใส่พริกด้วยได้ยิ่งดีนะคะ จะดีมาก แต่ถ้า ชีวิตเร่งรีบจริงๆเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยให้ทานผลไม้นะคะ อย่างเช่นพวกฝรั่งแอปเปิลนะคะ หรือนมงัวนะคะ นมถั่วเหลืองนะคะ อย่างน้อยก็ยังดีนะคะ ตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ย2นาทีเนี่ยก็ ทำการดื่มนมนะคะ ไม่ยากหรอกนะคะในการทานอาหารว่างตอนเช้านะคะ จะได้ไม่ปล่อยให้ท้องของเราเนี่ยว่างแล้วก็หิว พอเราหิวเนี่ยเราก็จะกินเยอะกว่าปกติทำให้เราเนี่ยอ้วนได้นะคะ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ ที่เราเอามาฝากกัน ถ้าเกิดคลิปนี้นะคะ เป็นประโยชน์อย่างไร ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราชาว B-MED Channel แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
สมใจถึงใจ รับรู้ด้วยการให้ สุขใจกับการให้ที่ยิ่งใหญ่ น้ำใจเล็กๆแลกรอยยิ้มที่สดใส มีคุณค่าทั้งจิตใจ กับเวลาที่ได้แบ่งปัน